สวัสดีครับ คุณเคยอยากลงทุนในบิทคอยน์แต่ก็กลัวซื้อแพงหรือเข้าผิดจังหวะไหมครับ หรือบางทีคุณอาจรอจังหวะที่ราคาลง แต่ก็ไม่ทันเสียที วันนี้ผมมีแนวทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก แนวทางที่แม้แต่นักลงทุนมืออาชีพยังใช้ นั่นคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Bitcoin Cost Averaging หรือ BCA BCA คืออะไร BCA คือการซื้อ Bitcoin ด้วยจำนวนเงินเท่าเดิม ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ซื้อ BTC เดือนละ 1,000 บาททุกวันที่ 1 หรือซื้อทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 300 บาท ไม่สนใจว่าราคาจะขึ้นหรือลง แนวคิดก็คือ เราไม่ได้พยายามจับจังหวะตลาด แต่เรายอมรับว่าการทำนายราคามันไม่ง่าย ดังนั้นเราจึงใช้วินัยแทนการคาดเดา ทำไมกลยุทธ์นี้ถึงได้ผล บิทคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนสูง ราคาขึ้นเป็น 10 เท่า แล้วก็ลงแรงเป็น 70-80%ถ้าคุณซื้อแบบทุ่มทีเดียว แล้วดันไปซื้อช่วงราคาสูงสุด ก็อาจต้องรอหลายปีกว่าจะคืนทุน แต่ BCA ช่วยคุณเฉลี่ยต้นทุน ซื้อในช่วงที่ราคาสูงก็ได้น้อย ซื้อในช่วงที่ราคาต่ำก็ได้มาก เมื่อเวลาผ่านไป ต้นทุนจะถัวเฉลี่ย ลดโอกาสติดดอย และเพิ่มโอกาสทำกำไรในระยะยาว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าคุณเริ่มลงทุนเดือนละ 1,000 บาทตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2025 รวมล้างลงทุนไปประมาณ 60,000 บาท แม้บางช่วงราคาจะตกแรง เช่นปี 2022 แต่คุณยังคงซื้อได้จำนวนบิทคอยน์มากขึ้น พอราคากลับขึ้นมา ต้นทุนเฉลี่ยของคุณจะต่ำ คุณจะทำกำไรได้มากขึ้น และที่สำคัญคือ คุณไม่เครียดเลย ข้อดีของ BCA ลดความเสี่ยงจากความผันผวน คุณไม่ต้องคาดเดาว่าควรซื้อเมื่อไหร่ แค่ทำตามแผนสม่ำเสมอ ไม่ต้องเฝ้ากราฟ ไม่ต้องมีเวลาเยอะ เหมาะสำหรับคนทำงานประจำหรือมือใหม่ แค่ตั้งซื้ออัตโนมัติ แล้วปล่อยให้ระบบทำงาน ใช้เงินน้อยก็เริ่มได้ ไม่จำเป็นต้องมีเป็นหมื่น เริ่มที่หลักร้อยก็ได้ ถ้าทำต่อเนื่อง สร้างวินัยทางการเงิน การ BCA คือการฝึกการออมแบบมีเป้าหมาย และนั่นคือพื้นฐานของความมั่งคั่ง แต่ต้องเข้าใจด้วยว่า BCA ไม่ได้ทำให้คุณรวยเร็ว และมันก็ไม่ใช่สูตรพิเศษ คุณต้องเชื่อในศักยภาพของบิทคอยน์ระยะยาว เข้าใจความเสี่ยงของตลาดคริปโต และมีแผนว่าถ้าได้กำไรจะถือยาวหรือทยอยขาย เพราะแม้จะลงทุนแบบมีวินัย แต่ถ้าไม่มีแผนออกกำไรก็อาจกลายเป็นศูนย์ได้ครับ แล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมากครับ 1. เลือกจำนวนเงินที่คุณพร้อมลงทุนทุกเดือน 2. ตั้งวันให้แน่นอน เช่น ทุกวันที่1 3. ใช้ Exchange ที่น่าเชื่อถือ ตั้งการซื้ออัตโนมัติ 4. ทำต่อเนื่อง ไม่ต้องดูราคาทุกวัน เช็คพอร์ตปีละครั้ง หรือเมื่อตลาดบูม และที่สำคัญคืออย่าลืมเก็บ bitcoin ไว้ในกระเป๋าที่ปลอดภัย เช่น Hardware Wallet หากลงทุนเยอะ สรุปส่งท้าย BCA คือเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่มันสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลัง โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มโตในระยะยาว อย่าง bitcoin คุณไม่ต้องเป็นเทรดเดอร์ ไม่ต้องเข้าใจกราฟ แค่เชื่อในแผนและมีวินัย เพราะในเกมการเงิน คนที่มั่นคงไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คือคนที่ไม่หลุดจากแผน ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกลยุทธ์ลงทุนดีๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ